เดี๋ยวว่ากันเพลงนี้อ่ะกลับมาที่เพลงนี้กัน เพลงเพื่อนรักเนี่ย มันเป็นเพลงที่ เสียงค่อนข้างสูงนิดนึง ผู้ชายจะร้อง คอจะตึงเป็นพิเศษ และเนื่องจากเราร้องกันมาหลายเพลงแล้วถูกไหมผมขออนุญาตลดคีย์ลงมาฮะผมอยากได้ยินเสียงทุกคนแบบพร้อมเพรียงเลยอะ ลดคีย์ลงมาหน่อยเพื่อให้หนุ่มๆทั้งหลายร้องได้ด้วยผู้หญิงก็ยังร้องได้อยู่อ่ะขอฟังคีย์เดิมก่อนคีย์เดิมมันสูงมาก เธอคงไม่รู้สูงไป เอาลงมาเยอะๆเลยวันนี้ เธอเอาคีย์นี้ไหมเอาลงไปกี่คีย์อันนี้กี่คีย์ เอาคีย์เมื่อกี้ก็คีย์เมื่อกี้ก็ได้ เธอ คีย์จีคีย์จี เธอเอาหนุ่มๆขอเสียงหนุ่มๆหน่อยเธอเยี่ยม ไปพร้อมผมนะถ้าผมทำมือแบบนี้แปลว่าลากยาวๆ ถ้าผมทำแบบนี้แปลว่าร้องปกติเอามา3 4เธอคงไม่รู้ว่า เพื่อนเธอคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน ร้องสบายกันไหมฮะ โอเค No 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 ได้เปลี่ยนไปแล้ว เอาลงมาก่อน <laughs> เดี๋ยวตกใจ ทุกคนเปลี่ยนไปเป็นรักดังๆ Oh baby ไม่มีอีกแล้ว เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น แค่สักครั้งที่ฉันได้บอกเธอว่ารัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพีย ให้เธอได้รู้ เพื่อที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น รอบสุดท้ายแล้วพี่โลช่วยหน่อยจะบอกเธอว่ารัก ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ขอบคุณทุกคนมากนะฮะขอบคุณมากที่ออกมาเจอกันในวันนี้นะขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับ bye bye ข้างหลังด้วยครับข้างหลังด้วยทุกคนขอบคุณฮะ มีโอกาสเราคงได้เจอที่ไหนสักที่นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าเธอไม่ คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ ทำว่าฉันไม่เคย ไป สวัสดีครับ